เอ็มบัปเป้งง ข่าวลือย้ายออกจากเปแอสเชไม่จริง คิลิยัน เอ็มบัปเป้ กองหน้าของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมง ปฏิเสธข่าวลือเรื่องจะย้ายออกจากสโมสรในเดือนมกราคมนี้ โดยก่อนหน้านี้นักเตะทีมชาติฝรั่งเศสวัย 23 ปี ตกเป็นข่าวว่าจะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริด แชมป์ลาลิกาสเปนในช่วงปิดฤดูกาล อย่างไรก็ตาม เขากล่าวหลังเกมที่เปแอสเชชนะมักเซ 1-0 ในการแข่งขันฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยกล่าวว่าเขารู้สึกประหลาดใจกับข่าวที่เกิดขึ้น และไม่เคยขอย้ายออกจากทีมในเดือนมกราคม ผมรู้สึกตกใจกับข่าวนี้เหมือนกับคนอื่นๆ ทุกคนอาจคิดว่าผมมีส่วนร่วม แต่ผมไม่รู้เรื่องและไม่เกี่ยวเลย ผมกำลังนอนหลับ น้องชายของผมบอก หลังจากนั้นเราจัดการเรื่องนี้ทันที ผมแค่อยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องโกหก ผมยังมีความสุขมากที่นี่ เอ็มบัปเป้กล่าวทิ้งท้าย